มือปราบสิบแผ่นดิน จากบทประพันธ์ของสิงห์ขอน ตอนที่ห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ชาไม่ได้เข้าร้อยเวรจึงนอนพักผ่อนอยู่แต่ในห้องหลังจากที่รื้อผ้าปูที่นอนออกไปซักแล้วก็ปูผืนใหม่แทน อากาศต้นฤดูหนาวเย็นสบายตำรวจสาวจึงนอนในห้องไม่ต้องเปิดพัดลมหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นหยกหยกใจสั่นร่างกายระริกขึ้นมาอีกทั้งกลัวทั้งกล้าระคนกันมันเป็นรสชาติชีวิตที่แปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตมันสุขลึกๆอย่างบอกไม่ถูก ตอนจากกันเช้าตรู่คิดว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด เข็ดขยาดแต่ขนาดนี้เวลาบ่ายคล้อยใกล้ค่ำเข้าไปทุกทีทำไมใจโหยหา มองไปที่โทรศัพท์มือถือหลายครั้งในที่สุดก็แพ้ใจตนเองคว้าขึ้นมาหมุนหมายเลขนั้นพอดีมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ทิศโป๊อยู่หรือเปล่าฉันเข้าไปนะเข้ามาเสียบอกพร้อมกับวางโทรศัพท์ที่หัวเตียงเดือนเต็มพาร่างที่อวบขึ้นทุกวันเข้ามาในห้องแล้วทิ้งก้นที่บานเบอะลงเตียงนอนใกล้เจ้าของเตียงซึ่งครึ่งนั่งครึ่งนอน เมื่อคืนฉันเคาะประตูแทบตายทุกทีเธอไม่เป็นแบบนี้ไม่สบายหรือเปล่า ก็ปวดหัวนิดหน่อยเธอกลับมากี่โมงตีหนึ่งกว่าๆไปเสพสุขกันที่ไหนก็ฟังเพลงดื่มกันนิดหน่อยตกลงลงเอยนอนห้องทนองก้มหน้าลงทันทีเออแล้วจะให้ฉันไปนอนที่ไหนเล่า ปลกเอยเคาะประตูเอยเธอก็ไม่ตื่น นี่เดือนจดทะเบียนสมรสแล้วไม่ใช่เหรอเธอกับทนองเออแอบไปจดวานซืนมาบอกเธอนี่แหละ งั้นก็เลี้ยงฉลองกันเสียนาลีนีก็ไปนอนห้องเวียน ฉันยังไม่ค่อยมั่นใจนะ ทำไมเหรอมันบอกไม่ถูกถ้าสารวัตรสงครามไม่ตายฉันจะมั่นใจกว่ามั้ง หมายความว่าเธอกลัวว่าทนงจะไปได้ไม่ไกลเพราะไม่มีใครเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกอย่างมันบอกไม่ถูกเอาเป็นว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมด้านจิตใจที่จะอยู่กับทนงเราจะทำตัวคล้ายเป็นแฟนกันไปสักระยะหนึ่งก่อนจนกว่าเวลาจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้พร้อม งั้นก็ตามใจเธอแต่ขอเตือนหน่อยนะแม่คนอะไรเหรอเทสลดลดอาหารการกินลงมั่งเดี๋ยวนี้ก้นเธอเป็นศอกแล้วนะน้ำหนักไม่ปาเข้าไปหกสิบเศษแล้วเหรอเนี่ยเออฉันก็อึดอัดขึ้นทุกวันว่าจะมาปรึกษาเธอเหมือนกันแต่มันหิวตลอดวัน นั่นแหละคือตัวทำให้อ้วนละอย่าตามใจตนเองสิผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงอ้วนเพราะคนอ้วนมีปัญหามากมายเหงื่อใครก็มากเหม็นหึ่งขี้หงุดหงิดเขาอยู่ดีอากาศสบายๆคนอ้วนๆบ่นร้อนทำให้คนอื่นพลอยร้อนไปด้วย เทสไหนฉันจะขอจับเอวเธอหน่อยสิ เอื้อมมือไปจับรอบเอวเพื่อนสาวเอวเธอนิดเดียวของฉันจะสามสิบแล้วทำไงดีละเนี่ยมันหิว ทานผลไม้แทนติแล้วหักห้ามใจให้ได้เรื่องกินฉันเห็นเธอแล้วว่าจะเตือนหลายครั้งก็ลืมมีอย่างที่ไหนผู้หญิงเขาไม่กินก๋วยเตี๋ยวทีละสองชามหรอกมันอ้วนตายน้ำอัดลมก็เหมือนกันอย่าเป็นอันขาดตัวทำไม่อ้วนละ ตาโพกเธอสวยจังทิศอะไรอะไรของเธอก็สวยไปหมดถ้าฉันเป็นแฟนเธอนะฉันจะขย้ำไม่จมเขี้ยวถามจริงๆเธอเธอรักกับเพศเหรอ มีบ้างฉันชอบหญิงเหมือนกันที่สวยหุ่นดีมานานแล้วแต่กับเธอฉันไม่กล้าแฮะ กันนีฉันกอดจูบและก็ทำอะไรบ่อยๆแต่นีไม่ชอบนีชอบผู้ชายจริงๆนี่แหละฉันมีปัญหาอยู่ในใจ เวลาฉันกับธนงกำลังมีความสุขกันอยู่ใจฉันมันมักจะแวบขึ้นทุกครั้งเมื่อฉันเป็นฝ่ายกระทำหรือเป็นชายแต่ก็จบลงได้ดีเหมือนกัน เนี่ยเหรอที่เธอไม่ค่อยจะแน่ใจยังไม่ยอมอยู่กินก็ทนงให้เป็นรูปธรรม ก็ส่วนหนึ่งเธอเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะเดือนเธอจะต้องรักษาเยียวยาด้วยตนเองต้องใจแข็งอย่ามองผู้หญิงด้วยกันให้มองผู้ชายมากๆแต่ให้ปลงตัวเองกับคนที่เรารักแค่นั้น ฉันก็พยายามทำแบบนั้นความจริงฉันก็รักทนงนะไม่งั้นไม่เลยตามเลยมาถึงขนาดนี้หรอก ไอ้ความคิดที่รักกับเพศของเธอนะคิดว่ามีในใจสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือเดือน ไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าอ๋อยก็พอรักษาเยียวยาได้งั้นฉันขอกอดเธอหน่อยสิเทสเธอมีเรือนร่างผิวพรรณสวยเหลือเกินแล้วฉันจะไม่มองผู้หญิงเหมือนกันในทางนั้นอีกต่อไป ไม่ได้คืนนี้เธอกอดจูบเธอก็ยิ่งถลำใจมากอีกบอกตรงๆฉันมีร่างกายที่ธรรมชาติประทานให้ที่สะสวยเดี๋ยวเธอจะเก็บไปฝันไม่รู้จบ งั้นขอจับตรงนั้นนิดเดียวไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่ได้ทีสารวัตรสงครามแล้วก็ให้กอดให้จูบสะบั้นฉันเกลียดเธอละ ว่าแล้วก็เดินลงส้นเท้าออกไปจากห้อง ที่ชาใจหวิวจนบอกไม่ถูกยิ่งกำลังหักห้ามใจเรื่องเมื่อคืนอยู่แต่ใจกลับโหยหา รักหรือใคร่กันแน่เราไม่ควรให้เรื่องมันเกิดขึ้นเลยกลับต้องมานั่งนอนคิดถึงเขายิ่งรูปร่างหน้าตาเหมือนเหมือนกันอยู่ไม่เราต้องใจแข็งตัดเขาออกไปจากความนึกคิดให้ได้เมื่อคืนคืออุบัติเหตุแล้วก็แล้วกันไป รีบพลิกนอนคว่ำหน้า แล้วก็ต้องสะดุ้งเพราะสัญญาณโทรศัพท์มือถือดังขึ้นขยับไปคว้ามากรอกคำพูดลงไปฮัลโหล ทิชาเหรอผมสงกรานต์คน พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจผมด้วยตามที่ตกลงกันไว้ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนกำลังติวเข้มติวเข้มอะไร ก็แม่ไม้มวยไทยไงครับอดีตนักมวยดังของเมืองนี้กำลังแนะชั้นเชิงการชกอยู่ตอนนี้ผมก็พักแล้วคิดถึงคุณเลยโทรมาคุยคนครับผมมีอะไรเหรอนิ่งงันชั่งใจนิดนึงไม่มีอะไรงั้นบายบายก่อนนะครับ เสียงเงียบไปแต่หล่อนกำโทรศัพท์ค้างอยู่เนิ่นนานถึงได้วางไว้ที่เดิมถอนใจลึกๆทิ้งตัวลงนอนคว่ำหน้าน้ำอุ่นๆไหลออกตาจนหมอนเปียกชุ่มไปหมดหล่อนปล่อยให้มันไหลออกมาโดยไม่กลั้นไว้แม้แต่น้อย พลตำรวจโทชูศักดิ์จิบกาแฟจนหมดถ้วย ลูกสาวคนสุดท้องซึ่งเป็นสุดสวาทขาดใจก็ไม่ยอมออกมานั่งดูทีวีที่ห้องพักผ่อนเช่นทุกคืน คุณหญิงลูกเราเป็นโรคเดิมอีกแล้วใช่ไหมค่ะเฮ้อทำไงดีวะจะให้มันหายคิดถึงไอ้หมอนั่นเสียทีมันก็ตายไปแล้ว นั้นเสียใจค่ะที่มีส่วนทำให้ลูกต้องเสียใจมาจนทุกวันนี้ ผมบอกคุณหญิงแล้วเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยเราที่จะต้องไปคลุมถุงชนหรือห้ามปรามอะไรมันมากนักปล่อยปล่อยไปถ้าเข้ารกเข้าพงค่อยว่ากันนี่คุณหญิงเล่นถือหางลูกเวลาลูกงอนเรื่องมันก็เลวร้ายอย่างที่เป็นอยู่เราเป็นพ่อแม่ต้องวางตัวเป็นกลางสิถือหางข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้เราจะเสียผู้ใหญ่ ก็นั้นเกลียดผู้ชายเจ้าชู้นี่คะคุณพี่นั่นแหละทำให้นั้นเข็ดขยาดเลยไม่อยากให้ลูกโดนอีกจึง แล้วเป็นไงลูกไม่หายโศกเศร้าเสียใจสักทีไปพาลูกมาดื่มกาแฟพูดกันให้รู้เรื่องจะเอายังไง คุณหญิงนันทาลุกทันทีเดินเข้าไปในห้องลูกสาวครู่เดียวก็พาลูกสาวสุดสวาทมานั่งตรงกลางสีหน้าหญิงสาวหม่นหมองและเป็นเช่นนี้นับแต่สงครามได้ตายไป ผู้บัญชาการลูบศีรษะบุตรสาวเบาๆ ไงวันนี้ไปกับไอ้หนวดนั่นถึงไหนพ่อว่ามันก็นิสัยใจคอคล้ายกับสงครามลูกน่าจะดีขึ้นนะสายขอกาแฟที่หนึ่งเจ้าค่ะ สาวใช้นำกาแฟมาเสิร์ฟมัลลิกาจิบกาแฟแล้ววางถ้วยบนโต๊ะถอนใจยาวเหยียด ลูกตาลไปสันทรายมาค่ะเอ๊ะไปทำไมที่สันทราย อยากพิสูจน์ให้เห็นดำเห็นแดงไปเสียเลยว่าเป็นใครกันแน่ แล้วเป็นยังไง คุณหญิงนันทารีบถามก็มีแผลเป็นที่ไหล่สองข้างค่อนไปข้างหลังเจ้าตัวอ้างว่านั่งร้านตกใส่ตอนไปรับเหมาก่อสร้างที่แพร่อีกข้างนึงเป็นแผลนานหลายปีแล้วอ้างว่าตอนเรียนก่อสร้างเหล็กเส้นพุ่งใส่ลูกตาลโง่ไปนิดที่ไม่จี้ตัวไปโรงพยาบาลให้หมอพิสูจน์ว่าแผลเป็นเกิดจากกระสุนปืนหรืออะไรกันแน่ เออ พลตำรวจโทชูศักดิ์ถอนใจยาวเวรกรรมนี่ลูกพ่อพอจะบอกให้เรื่องแผลเป็นเนี่ยนะมันพิสูจน์ไม่ค่อยออกหรอกแม้ว่าหมอก็ตามว่าเกิดจากอะไรตราบใดที่ไม่บันทึกไว้ในประวัติคนไข้ ประวัติคนไข้หญิงสาวทวนคำ ห้าโมงเย็นของวันนี้ทุกอย่างเป็นความลับสุดยอดจึงไม่มีตำรวจและลูกหลานตำรวจมาดูการตัดสินกันด้วยกำลังแบบคนป่าแต่อย่างใดเว้นกลุ่มนายตำรวจที่รู้กันเพียง หกเจ็ด คนเท่านั้น ที่สำคัญสารวัตรใหญ่ออกกุศโลบายประกาศว่าวันนี้จะมีดาราทีวีจากกรุงเทพมาเยี่ยมโรงพัก ให้ทุกคนไปรอดูที่หน้าโรงพัก เท่านั้นเองแฟลตตำรวจไม่รู้กี่หลังก็แทบจะว่างเปล่าทั้งตำรวจและครอบครัวไปออกันเต็มลานหน้าโรงพักเพื่อรอดูดาราทีวีจะมาเยี่ยมโรงพัก ผู้กำกับและสารวัตรใหญ่หลังจากทำท่าเตร่อยู่หน้าโรงพักคล้ายรอรับคณะดารา จากนั้นเมื่อห้าโมงตรงทั้งสองก็แวบมาทางหลังโรงพักมุ่งตรงไปยังเวทีมวยหลังแฟลต ทั้งคู่ใจระทึกเพราะรู้อะไรอะไรในใจดี ตำรวจสาวทั้งสามเข้าไปรุมล้อมเจ้าหนุ่มหนวดงามซึ่งแต่งกายชุดนักกีฬาสีขาว คุณจะสู้ไหวเหรอสงกรานต์ลองชนะเป็นครูมวยด้วยนะเดือนเต็มถามแบบไม่ต้องออมคำพูดตามนิสัยอย่างมากก็แค่หลับกลางเวทีครับผมเชื่อแน่ไม่ถึงตายหรอก เขาบอกพร้อมทั้งสลัดแข้งขานาลีนีเอ่ยขึ้นบ้างฉันเห็นเหตุการณ์วันนี้แล้วนึกถึงสารวัตรสงครามเมื่อหลายเดือนก่อนก็แบบนี้แหละขึ้นฉากปากกันนายตำรวจเหมือนกันฉันเป็นห่วงคุณนะสงกรานต์ไม่รู้คุณจะเป็นเหมือนสารวัตรสงครามหรือไม่ อย่าห่วงเลยครับผมกับสงครามก็ตะเวนชกมวยงานวัดมาด้วยกันหลายงานแพ้มากกว่าชนะฉะนั้นพื้นฐานเรื่องมวยพอจะมีอยู่บ้างคงไม่หลับเร็วเป็นนกกระจอกกินน้ำหรอกครับเหรอ ทิศไม่เห็นเธอพูดอะไรเลยยืนนิ่งตั้งแต่มากันแล้ว เดือนเต็มกระทุ้งเพื่อนตำรวจสาวคนสวยเบาๆไม่มีอะไรจะพูดเธอสองคนพูดแล้วนี่นะ ชายหนุ่มสลัดมือเท้าแข้งขาเป็นการวอร์มแบบง่ายๆเหลือบตามองไปทางคนที่สวยที่สุด พบสายตาคู่นั้นจ้องมองอยู่แล้วปากรูปกระจับอิ่มเม้มตลอดเวลาไม่ยอมแม้จะเอื้อนเอ่ยอะไรกับเขาตั้งแต่เริ่มเข้ามาในที่นี้ผู้กำกับและสารวัตรใหญ่ยืนคุยเบาๆทางมุมเวทีตรงข้าม ร้อยตำรวจเอกชนะวอร์มจนเหงื่อโชกปรีเข้ามาหาคู่ต่อสู้แต่กลับพูดกับตำรวจสาว ไม่เห็นเชียร์ผมเลยเห็นพลเรือนดีกว่าตำรวจพวกเดียวกันใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะท่านรองพวกเรามาสอบถามคุณคนนี้ว่าถ้าหลับบนเวทีต้องการให้ช่วยอะไรบ้างเห็นไม่มีพรรคพวกที่ไหนเลยนลินีแก้ปัญหา ก็บอกว่าถ้าไม่ฟื้นช่วยหามส่งโรงพยาบาลถ้าไม่ฟื้นตลอดกาลให้ฝังหรือไม่ก็เผาเลยแล้วไม่เอาเรื่องเพราะเซ็นสัญญากันไว้แล้วสงกรานต์ว่า ดีถ้ามึงแพ้กูมึงอย่าเสือกยุ่งกับกิจการตำรวจอีก แต่ถ้ากูชนะล่ะสงกรานต์ย้อนถามทันทีกูก็ไม่ยุ่งกับมึง ไม่ตรงกับเป้าเลยถ้ากูชนะกูจะมายุ่งกับตำรวจมากขึ้นกว่าเดิมสิบเท่าโอเคไหมวะ เออเว้ยแล้วมึงจะรู้สึกมึงรู้จักกูน้อยไปไอ้เสือกชนะชี้หน้าสงกรานต์แล้วกลับไปมุมของตนเองเฮ้ยสองคนนั่นมานี่พี่เลี้ยงด้วย พันตำรวจเอกปรีชาผู้กำกับการเรียกมวยคู่อาฆาตทั้งสอง พี่เลี้ยงฝ่ายสงกรานต์เป็นตำรวจหญิงล้วนและมีผู้หมู่ไทยกระหืดกระหอบมาทีหลัง ฝ่ายร้อยตำรวจเอกชนะพี่เลี้ยงก็มีกฤษดาบุญเอกวิรัต สองนายตำรวจชื่อหลังนี้เป็นรองสารวัตรปราบปรามเฮ้ยชนะสงกรานต์การปราบหมัดครั้งนี้แล้วก็ให้มันแล้วกันไปนะลูกผู้ชายมันก็งี้แหละไม่ชอบขี้หน้ากันก็ตะบันหน้าได้แต่ห้ามตะบันหน้าให้ประชาชนดูกติกาเอายังไง ล้มไม่ซ้ำครับชนะบอก ผมขอถ้าไม่หลับสนิทต้องสู้กันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลับสนิทแล้วหามลงจากเวทีด้วยครับ สงกรานต์บอกเสียงกร้าวไอ้เสือกมึงจะมากไปแล้วรู้จักกูน้อยไป มึงก็รู้จักกูน้อยไปเหมือนกันสงกรานต์โต้เบาๆ เฮ้ยชนะใจเย็นๆบ้างจะเอาตามที่สงกรานต์มันเสนอไหมล่ะถ้าไม่รับก็สู้กันต่อไป ของชอบครับท่าน ชนะบอกเสียงกระหึ่มตาถลึงปอนมองสงกรานต์คล้ายจะกินเลือดกินเนื้อ เดี๋ยวก่อนสารวัตรยาชาติชายเบรกเมื่อทั้งสองจะขึ้นเวทีคุณสองคนไม่สวมนวมเลยเหรอ ไม่ครับหมัดรุ่นด้นอย่างนี้แหละรู้ดีรู้ชั่วไว จากนั้นชนะก็กระโดดขึ้นเวทีอย่างคล่องแคล่ว เพราะเป็นถึงครูมวยสงกรานต์ค่อยๆคลานต้วมเตี้ยมขึ้นไปแบบเจียมๆไม่คึกคักฟอร์มโตสักเท่าไหร่แต่เสียงใสๆของใครคนหนึ่งที่เกาะคอเวทีบอกแว่วๆใช้สมองอย่าใช้แรงปะทะครับเขาหันไปอมยิ้มหล่อนยิ้มให้กำลังใจเป็นยิ้มที่เขาหัวใจพองโตดังพระท่านว่าอยู่ทุกวันใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานคนเราถ้าใจสู้เสียอย่างแล้วชนะไปครึ่งตัว ทั้งคู่ปราดเข้าหากันทันทีเพราะชนะนั้นเกลียดขี้หน้าสงกรานต์เข้ากระดูกดำจึงแค่นเสียงใส่สงกรานต์ กูจะเอามึงหลับคาตีนให้ดูจนสมแค้นกู แล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีก แล้วกูก็จะเอามึงหลับคาตีนกูเหมือนกันไอ้ตำรวจส้นตีนรีบกินไถกินหมากลางถนนยังดีกว่ามึงซะอีก ไอ้สัตว์ ชนะโมโหสุดขีดที่ถูกตราหน้าเช่นนั้นกระจรเลี้ยวเข้าใส่เพี้ยเพี้ยเขาเตะชนิดที่ระบายความแค้นออกมาจนสุดฤทธิ์สุดเดชแถมโยนเข่าเข้าใส่แบบทรงกระทุ้งประตูเมืองอีกด้วย ดีแต่ที่สงกรานต์ตาไวฉากออกข้างๆรอดพ้นหน้าอกพังไปอย่างวุดวิด ไอ้สัตว์แน่จริงแลกหมัดกับกูสิวะอย่าหนีสิกูเกลียดมึงไอ้ส้นตีน ชนะเตะไปคำรามไปใบหน้าทำมึงถึงอย่างน่ากลัวปกติหน้าก็ดุอยู่แล้วยามนี้จึงหน้าดุมากยิ่งขึ้นสงกรานต์นั้นรูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงกับชนะ แต่ความหนาสู้ชนะไม่ได้ลำแขนแต่ละข้างของชนะกำยำยิ่งนัก เจ้าหนุ่มผู้จัดการบริษัทก่อสร้างเจอการเตะที่หนักหน่วงสลับซ้ายขวาเข้าไปสองทีปวดหนึบชายโครงและต้นแขนแม้จะกัดฟันอย่างดีแล้วก็ตามทีแต่เขาก็ยั่วโมโหไปเรื่อยๆ ไอ้ตำรวจชั่วหน้าเหมือนส้นตีนตำรวจหญิงถึงไม่ได้เชียร์มึงไอ้สัตว์มึงอย่าถอยสิวะกูจะกระทืบมึงชนะคำรามก้องพร้อมกระโดดถีบที่หมายคือยอดสะดือสงกรานต์จ้องดูอยู่แล้วเอี้ยวตัวก้มต่ำลงทางซ้ายพร้อมตวัดตีนเข้าพับล่างชนิดแรงบวกใครดีใครอยู่ไปเลยบึกอักล้มลงไปทั้งคู่ไม่รู้ใครโดนใคร อย่างนั้นสิ เดือนเต็มตะโกนขึ้นอย่างลืมตัวที่ชากำหมัดแน่นตัวเกรงแต่นลินีสีหน้าเสียผู้กำกับและสารวัตรใหญ่ใจเต้นโครมครามจ้องขึ้นเขม็ง ทั้งคู่รีบลุกขึ้นยืนแล้วทะยานเข้าใส่กันอีกคราวนี้ชนะใช้ไม้ตายหักศอกสั้นเข้าใส่สงกรานต์ทันทีเพราะอยู่ไม่ห่างบึกผู้จัดการบริษัทก่อสร้างร่วงพลอยลงกับพื้นทันทีทั้งทั้งที่ยกศอกกันเพราะตาไวก็ยังต้านไม่อยู่เห็นดาวเห็นเดือนเต็มไปหมด แย่เลยเดือนเต็มโพล่งขึ้นทิชาตบพื้นผ้าใบเสียงดังลุกขึ้นแล้วใช้สมองให้มากๆลุกขึ้นมาไอ้สัตว์เสือกอย่าเพิ่งหลับชนะกวักมือบอกเสียงกระหึ่มสงกรานต์ลุกขึ้นอย่างแช่มช้าเพื่อสลัดเดือนดาวออกไปเนื่องจากเจอศอกสั้นเข้ากรามขวาแม้จะลดแรงหนักหน่วงลงไปครึ่งแล้วก็ยังมีอาการขนาดนี้ ใช้สมองให้มากๆทิชาตะโกนเสียงแหลมขึ้นไปอีกสงกรานต์ได้ยินเต็มสองหูจึงสูดลมเข้าปอดลึกๆข่มความเจ็บปวดลงตั้งการ์ดอย่างรัดกุมเพราะคู่ต่อสู้เป็นถึงครูมวยต้องทำบ้างแล้วไม่เช่นนั้นจะหลับเสียก่อนนาทีนั้นชนะเห็นหมูในอวยจึงพลิ้วเตะโชว์ไปก่อนเพี้ยโดนขวาสลับอีกซี่โครงซ้ายแทบร้าวเพี้ยบึกเสียงดังถนัดถนีเมื่อสงกรานต์กระแทกขวาตรงเข้าปากครึ่งจมูกครึ่งชนะยืนเซ่อไปทันทีเพราะมึนไม่รู้ว่าหมัดนี้ลอดเข้ามาได้อย่างไร วินาทีทองชัดๆบึกอึก เสียงดังถนัดถนีเมื่อสงกรานต์กระแทกหมัดซ้ายซ้ำเข้าปากครึ่งจมูกครึ่งที่เดิมเลือดทะลักเห็นชัดแถมทิ้งอีกขวาเข้าลิ้นปี่สุดแรงเกิดเสียงดังไม่ผิดตีกลองหนังเปียกร้อยตำรวจโทชนะยืนตัวเอียงหน้าแดงเถือกไปด้วยเลือดเบื้องล่างตะลึงงันกันไปหมดโดยเฉพาะฝ่ายถือหางชนะเพราะเลือดเปรอะหน้าทั้งที่ไม่เห็นโดนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเช่นที่สงกรานต์โดนจนเอียงไปเอียงมาแถมก้นเจ้าเบ้าไปอีกครั้งหนึ่ง เชือดแล้วทิชาสั่งเปรี้ยงขึ้นไปสงกรานต์เสิร์ฟเท้าเข้าหาทิ้งอีกขวาโครมเข้าที่ปากครึ่งจมูกครึ่งเป็นคำรบสามร้อยตำรวจโทชนะก้นกระแทกพื้นทันทีอึกเฮ้ยอย่าซ้ำนะเว้ยไม่งั้นกูยิงมึงแน่ ร้อยตำรวจโทวิรัตรองสารวัตรปราบปรามตะโกนขึ้นพร้อมกับกระชากจุดสามห้าเจ็ดออกมาโดยสัญชาตญาณสงกรานต์นั้นเข้าไปจนชิดยื่นมือให้ร้อยตำรวจเอกชนะจับแล้วก็ดึงให้ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดเสียงดังเพื่อให้คนข้างล่างได้ยิน ไอ้ตำรวจรีดไถไหนว่าจะเตะกูหลับคาตีนไม่ใช่หรือวะเวลานี้มึงโดนหมัดกูแค่สามหมัดแค่นั้นถึงกับจะเป็นจะตายอย่าลืมสัญญาถ้ามึงหลับคาตีนกูกูจะมายุ่งกับตำรวจจะปราบตำรวจชั่วอย่างพวกมึงให้สิ้นซาก กูไม่ได้แพ้มึงจะแพ้ไม่ได้ด้วยกูครูมวยเว้ยตะคอกพร้อมใช้ท่อนแขนซ้ายขวาปาดเลือดทั้งกำเดาและปากทิ้งหน้ายิ่งเลอะแดงฉานหนักเข้าไปอีกงั้นเราก็แหลกหมัดกันเลยสงกรานต์ท้ามึงเข้ามาเลยเว้ยไอ้สัตว์ ชนะกัดกรามกรอดหน้าเปรอะเลือดสงกรานต์เข้าไปจริงๆพุ่งหมัดขวาเข้าที่เดิมอีกชนิดแหลกกันไปข้างหนึ่งชนะสวนออกมาสุดแรงเกิดเช่นกันบึกเพลวะเสียงดังหนักๆแล้วทั้งคู่ก็ก้นกระแทกพื้นพร้อมๆกันที่แท้สงกรานต์ตาไวกว่าแต่ก็โดนเข้าโหนกแก้มซ้ายปูดขึ้นมาทันที ชนะโดนที่เดิมอีกเลือดกระโชดดั้งจมูกฉีกอย่างแน่นอนสงกรานต์ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วสลัดดาวเดือนขยับเข้าไปหาคู่ต่อสู้ยื่นมือให้จับแล้วฉดให้ลุกขึ้นเฮ้ยอย่าลืมความแค้นที่มีต่อกูสิวะลุกขึ้นเร็วอะไรกันโดนหมัดท้อแล้ว ร้อยตำรวจเอกหน้าดุเวลานี้หน้าเลือดลุกขึ้นอย่างยากเย็นอีกดั้งจมูกฉีกดาวเดือนเต็มไปหมดกูเกลียดมึงกูต้องไม่แพ้มึงมึงรอกูเดี๋ยวเดียวมึงจะไปไหนเสียล่ะวิรัตเช็ดเลือดให้พี่ที ชนะโงนเงียนเข้ามุมรองสารวัตรปราบปรามทั้งหมดกระโดดขึ้นมาพร้อมทั้งผ้าเย็นน้ำแข็งเข้ามาประคบกับที่กติกาไม่มียกสงกรานต์เข้ามุมเช่นกันปรากฏพี่เลี้ยงเป็นตำรวจหญิงสามคนชายมีไทยเพียงคนเดียวเท่านั้นไทยกระโดดขึ้นเวทีพาสงกรานต์เข้ามุมโดยไม่ต้องประคองมากนักเจ้านายสาวๆให้กำลังใจเยอะแยะโดยเฉพาะรองทิชาเดี๋ยวเอามันหลับให้สนิทสิทหามลงไปเลย เออน่าแก้มขับปวดมากไหมวะแม่งเจ็บชิบหายเลยนิดหน่อยเองเดี๋ยวประคบให้อย่าให้มันซ้ำที่เดิมก็แล้วกันนะเจ้านายซ้ำที่เดิมไม่ได้อีกแล้วคงไม่ลงแน่ๆแล้วมันช้าไปหมดล่อเป้าใหม่ดีกว่า ไทยสอนเสียงรัวพาเข้ามุมสาวๆยื่นมือขาวผ่องมาสลอนเจ็บไหมสงกรานต์ที่ชาถามเสียงรัวลิ้นเจ็บที่โหนกแก้มครับปวดหนึบเลยไม่อยากจะชกต่ออีกแล้วละเขาอ้อนยื่นหน้ามาแล้วนลินีบอกพร้อมประคบน้ำแข็งเพราะหล่อนอบรมคอร์สพยาบาลสนามมาด้วยสงกรานต์คุณทำไมไม่กระทืบรองชนะให้หลับคาตีนไปเลยฉันดูแล้วคันมือแทนจะตายชักอยู่แล้วเดือนเต็มจอมโป้งพูดเสียงดังไม่ได้หรอกครับขนาดนี้รองวิรัตยังชักปืนจะยิงผมไม่เห็นเลยครับ ที่ชาโบกมือให้ทุกคนหยุดพูดสงกรานต์คุณฟังฉันคราวต่อไปคุณไม่จำเป็นซ้ำที่เดิมอัดลำตัวเลยเพราะคางมันไม่เปราะส่วนหน้านั้นชาไปแล้วใช้ลูกถีบนำไปก่อนฉันเชื่อแน่ว่ามันต้องแลกหมัดกับคุณอย่างแน่นอนฉะนี้ใครดีใครอยู่ฉะนั้นจำไว้อย่าแลกกับมันถีบลำตัวจนน่วมและค่อยหาเป้าที่เหมาะมาถึงขั้นนี้แล้วอย่าเตะเป็นอันขาดจะพลาดง่ายๆโอเคนะครับเขาพยักหน้ารับและตรงกับที่ไทยสอนไว้ไม่ผิดเพี้ยนเนื่องจากคนข้างล่างย่อมเห็นคนข้างบนอย่างชัดเจน พักกันนานเกือบห้านาทีพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายลงจากเวทีผู้กำกับและสารวัตรซบซิบกันตลอดเวลาไม่ยอมไปสอนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงเป็นกลางอย่างเคร่งครัด ทั้งคู่ปราดเข้าหากันอีกครั้งแล้วก็ต้องชะงักเฮ้ยจับมือกันก่อนสิวะผู้กำกับปรีชาตะโกนขึ้นไปสงกรานต์ยื่นมือไปจับแต่ถูกปัดทันทีพร้อมกับมีหมัดด้นๆสวนเข้ามาสงกรานต์หลบไม่ทันแน่จึงยกสองมือขึ้นกันโดยอัตโนมัติพลัวอึกเขาก้นกระแทกพื้นทันทีเพราะหมัดหนักปานพเนอเหล็กถูกทั้งสองมือที่ยกขึ้นกันและก็หน้าผากร้อยตำรวจเอกชนะยืนตระหง่านลุกขึ้นมาสิวะเป็นทีของกูบ้างแล้วเว้ยสงกรานต์ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วก็ต้องฉากหลบทันทีเพราะชนะจวกด้วยหมัดซ้ายอีกครั้ง ทากกหูไปร้อนชาจนแก้วหูร่านเปรี้ยสงกรานต์รีบประคองตัวหนีอุตลุดไม่เช่นนั้นหลับแน่เนื่องจากชนะไล่ทุบอย่างบ้าดีเดือดเพราะรู้ว่าถ้าเรียกความเจ็บปวดจากสงกรานต์ได้จะได้เปรียบทันทีอย่าหนีอย่างเดียวสิถีบยันไว้ด้วย เสียงแหลมเล็กของทิชาตะโกนขึ้นไปสงกรานต์ได้สติกัดฟันยกเท้ายันเข้าไปสุดแรงเกิดในวินาทีนั้นอึกได้ผลทันตาเห็นร้อยตำรวจเอกชนะชะงักตึกหน้าเหยเกเพราะโดนเข้าที่พุงเป็นธรรมดาของคนจุกซ้ำอีกทีเน้นด้วยทิชาสั่งก้องอึกสงกรานต์ทิ้งหมัดซ้ายขวาเข้าลิ้นปี่สุดแรงเกิดสลับกันชนะตัวงอเป็นกุ้งหน้าเขียวเป็นพระอินทร์คางยื่นเพราะสองมือกุมหน้าท้องกรอบอึกชนะก้นกระแทกพื้นเสียงดังเพราะสงกรานต์ใช้หมัดสอยดาวเอากระโดงคางสุดแรงเข้าต้มรองสารวัตรหน้าเหยเกเหมือนจรกาหงายหลังพลึงไปในที่สุดหลับสนิทนับร้อยก็ไม่ฟื้นถ้าไม่เอาน้ำเย็นราด ท่านครับแบบนี้เสียศักดิ์ศรีตำรวจหมดร้อยตำรวจเอกบุญเอกรองสารวัตรปราบปรามเข้ามากล่าวเสียงเครียดแล้วคุณจะให้ผมทำยังไงเขาสู้กันสมศักดิ์ศรีและก็บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดแล้วไม่มีใครเอาเปรียบใครคุณก็เห็นนี่นา ผมขอแก้มือให้ชนะมันจะดีเหรอต้องถามสงกรานต์เฮ้ยไอเสือรองสวปอยากแก้มือให้ชนะคุณจะสู้หรือเปล่าสู้ครับผมขอสู้แบบมวยสากลเพราะผมไม่ได้สวมกางเกงขาสั้น สงกรานต์คุณสู้แบบมวยสากลไหมผู้กำกับปรีชาตะโกนถามขึ้นไปสู้ครับสงกรานต์พยักหน้าร้อยตำรวจเอกบุญเอกถอดเครื่องแบบออกทันทีฝากปืนไว้กับร้อยตำรวจโทวิรัตซึ่งกระโดดขึ้นบนเวทีช่วยกันกับสิบตำรวจโทไทยหามร้อยตำรวจเอกชนะมาที่ขอบเวทีแล้วก็หามลงมานอนที่ต่างยาวไทยรีบลงจากเวทีบุญเอกปราดเข้าไปซัดอุตลุดด้วยความแค้นแทนชนะที่ถูกพลเรือนต่อยจนหลับสนิทสิทธิ์หามลง สงกรานต์ถอยกรุดโกรธเดี๋ยวเดียวก็รู้ว่านายตำรวจรองสารวัตรปราบปรามต่อยมวยชอบแหงนหน้าเขาชอบมากมวยแบบนี้ถ้าก้มหน้ารัดกุมนั่นจึงจะหนักใจ พลั่วพลั่วพลั่วสามดาวบุญเอกสวิงซ้ายสวิงขวาแต่หงายหน้าส่วนสงกรานต์ก้มหน้ามุดเข้าหาเอกต่อยมาเท่าไหร่ติดกาดหมดพลั่วอึกอึกบุญเอกชะงักกึกตัวงอเพราะเจอหมัดล้วงท้องของสงกรานต์เข้าไปสองหมัดเท่านั้นหายใจไม่ออกเสียแล้วแถมจุกจนหน้าเขียวเจ้านายเก็บฉากไทยตะโกนก้องโชะปากครึ่งจมูกบุญเอกหงายหลังผลึงทันทีแต่ไม่ยักกันหลับทว่าตะกายไม่ขึ้นเพราะเวทีหมุนคว้างเลือดเปรอะอีกรายสงกรานต์ก้มลงบอกทันทีลุกไหวไหมไอ้ไก่อ่อนถ้าลุกขึ้นมาอีกกูจะตะบันหน้ามึงเละจมูกหักฝันหักด้วยกูสู้ตายเว้ยว่าแล้วบุญเอกก็ยงโย่ลุกขึ้นแต่เซซัดแซดล้มลงไปอีกสงกรานต์ลงมาเถอะหมดสภาพแล้ว เดือนเต็มตะโกนบอก ผู้จัดการบริษัทก่อสร้างหนวดงามทำตามทันทีเพราะคู่ต่อสู้ไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อไปอีกแต่ก็ก้มลงไปบอกมึงหมดสภาพแล้วไอ้เอกเพราะสู้กูไม่ได้ไปให้พ้นไอ้ขี้แพ้ ชัยโยชนะแล้วสามตำรวจสาวชัยโยโห่ร้องพาเจ้าหนุ่มหนวดงามจากไปโดยมีไทยรวมกลุ่มไปด้วยทิ้งเรื่องราวอันไม่น่าเชื่อและความเจ็บแค้นไว้บนเวทีแห่งนั้น